สวัสดีครับ Roving Round กลับมาอีกแล้ว วันนี้วาร์ปมาอีกประเทศหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ EP ที่แล้วอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะ ที่ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือกรุงบรัสเซลส์ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศเบลเยียมนะครับสำหรับกรุงบรัสเซลส์นะประชากรเขาก็จะมีประมาณล้านกว่าคนนะครับ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าประชากรถึง1ใน 3 ในบรัสเซลส์เนี่ยครับเชื้อชาติของเขาเนี่ยไม่ใช่คนพื้นเมืองนะครับ เพราะงั้นเวลาเราเดินในบรัสเซลส์เนี่ยเราก็จะเห็นคนเชื้อชาติหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวสีหรือว่า ชาว อาหรับนะครับ ก็จะเจอที่นี่ได้เต็มไปหมดเลย มีความหลากหลายมากๆนะครับ ส่วนตัวนะครับคิดว่า เมืองแถบๆนี้หรือว่ากรุงบรัสเซลส์ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นพวกเกนต์หรือว่าบรูซนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเมืองที่เด่นเรื่องการค้านะ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีพวกพ่อค้าจากหลากหลายประเทศนะครับ เข้ามาวนเวียนกันทำการค้าในประเทศแถบๆนี้ในเบลเยียม มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเรามาเที่ยวในบรัสเซลส์นะครับ ก็จะเห็นคนเชื้อชาติที่ค่อนข้างจะหลากหลายหน่อย แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ คือที่บรัสเซลส์เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์กลางทาง EU นะครับ หรือว่าประเทศในแถบๆยุโรปเนี่ย เขาจะมีที่ตั้ง เหมือนกับเป็นรัฐสภาของ EU นะครับ หรือว่า European Parliament อยู่ในบรัสเซลส์นี้ด้วย แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ ค่อนข้างจะเป็น ที่สำคัญนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือ NATO นะครับ องค์กร NATO ก็ตั้งอยู่ที่บรัสเซลส์นี้เช่นกัน เพราะงั้นมันก็เลยทำให้มีคนจากหลายสัญชาตินะครับหลั่งไหลกันเข้ามาทำงานในองค์กรระหว่างประเทศเหล่านี้นะครับ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องภาษานะครับ ภาษาที่เขาใช้กันเป็นหลักเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นบรัสเซลส์เนี่ยก็คือภาษาฝรั่งเศสนะครับ เพราะงั้นเวลามาเที่ยวไม่ต้องแปลกใจเห็นคนพูด bonjour bonjour อะไรอย่างเงี้ย ภาษาฝรั่งเศสนะครับที่เขาใช้กัน แล้วก็จะมีอีก 2 ภาษาที่ก็ใช้กันเหมือนกันก็คือดัตช์ซึ่งก็คือเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือภาษาเยอรมันนะครับ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเมืองนะครับ ว่าแต่ละเมืองเนี่ยใกล้กับประเทศอะไรนะครับเขาก็จะพูดภาษานั้นกัน เวลามาเที่ยวที่เบลเยียมหรือว่าบรัสเซลส์นะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงของกินอยู่ประมาณ 5-6 สิ่งนะ อย่างแรกก็คือหอยแมลงภู่นะครับ มีเฟรนช์ฟรายอันดับ2 chocolate วัฟเฟิลเบียร์แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเมนูพื้นเมืองอันนึงนะครับ ที่เป็นคล้ายๆกับเป็นสตูเนื้อที่เขาเอาไปตุ๋นกับเบียร์ดำเราจะอยู่ที่บรัสเซลส์แล้วก็บริเวณแถบๆเนี้ยประมาณ 5 วันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า 5 วันนี้จะตามเก็บได้หมดหรือเปล่านะครับ ต้องติดตาม แล้วก็ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Roving Round ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดที่เที่ยวสวยๆ ของกินอร่อยๆ ในต่างประเทศนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เห็นสัญลักษณ์เหมือนเป็นยูเนสโกอยู่ตรงนี้ที่พื้น แสดงว่าแถวๆนี้ก็ต้องมีสถานที่มรดกโลกอยู่นะครับ เหรอ ถังขยะมรดกโลก ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็น จัตุรัสกลางเมืองที่บรัสเซลส์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ปัจจุบันมาที่หนึ่งนะครับ เป็นเหมือนกับจัตุรัสในบรัสเซล ตรงนี้เรียกว่า Grand Place นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Grand Place Grand Place ก็คือเป็นเหมือนกับจัตุรัสนะที่ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นศูนย์รวมที่ให้คนมาทำกิจกรรม ต่างๆนะครับที่สำคัญสำคัญ ปัจจุบันก็เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวนะทุกคนเขาต้องมากันนะครับ เพราะว่าเนี่ยบรรยากาศรอบๆเนี่ยสวยมาก เป็นพวกตึกเก่าๆนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย สภาพดีมากนะครับ แล้วก็เนี่ยที่เห็นด้านหน้าก็คือ เป็น City Hall นะครับหรือว่าศาลาว่าการหน้าตาสวยงาม เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนะเป็นไงอย่างที่เราเคยพาไปดูกันนะเนี่ยก็แหลมๆพุ่งไปข้างบน ก็เป็นโกธิกแน่นอน แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีพวก ตุ๊กตานะประมาณ 300 ตัวนะครับ 300 ตัวเป็นพวกแบบผู้นำ คนต่างๆนะครับผู้นำท่านต่างๆ ในสมัยช่วงที่ ยังไม่มีประเทศเบลเยียมขึ้นมานะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเบลเยียมนะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าบราบันนะครับบราบันก็คือเหมือนกับเป็นประเทศหนึ่งอะชื่อว่าบราบันเขาก็จะกินพื้นที่ในแถบๆนี้ไปหมดเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยเรียกกันว่าเบเนลักซ์สังเกตตรงนี้มันจะมีธงอยู่ เนี่ย เป็นธงเหมือนกับสีเขียวสีแดงอย่างเงี้ย ไม่ใช่กุชชี่นะไม่ใช่กุชชี่นะครับ อันนี้ก็คือธงของเมืองบรัสเซล นะครับหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยคุ้นๆกับธงอีกอันหนึ่งที่จะเป็นพื้นหลังเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตรงกลางจะเป็นเหมือนกับดอกไม้สีเหลืองสีขาวหน่อย อันนั้นคือธงของภูมิภาคบรัสเซลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเมืองบรัสเซลเลยเนี่ยจะเป็นสีแดงกับสีเขียวแบบนี้ เนี่ยเพราะงั้นรอบๆ พวกร้านอาหารพวกคาเฟ่เขาก็จะมีพวก ร่มหรือว่าผ้าใบที่เป็นสีเขียวกับสีแดงสลับกันเป็นลายทางนี่อันนี้ แดงเขียวก็ เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองบรัสเซล นะครับอันนี้อะไร chocolate มาดูฝั่งตรงข้ามของ City Hall นะครับ ก็จะเป็นตึกอันนึงนะสวยเหมือนกันสวยมาก มันจะหน้าตาสถาปัตยกรรมหน้าตาคล้ายๆ จะเป็นโกธิกนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยโกธิกเหมือนกันแต่ว่า มันจะเป็นโกธิกที่สมัยใหม่กว่า อันนี้เรียกว่า Neo Gothic นะครับหรือว่า New Gothic สถาปัตยกรรมอย่างเงี้ยครับมันจะเกิดขึ้นช่วงประมาณศตวรรษที่ 19 นะครับ มันจะต่างจากโกธิกนิดนึงนะถ้าใครสังเกตดูนะดูใน detail นะจะเห็นความต่างอยู่บ้างนะครับ อันนี้ปัจจุบันก็เป็น City Museum ก็เป็นที่รวบรวมงานศิลปะ หรือว่าพวกข้าวของเครื่องใช้นะครับ ภาพวาด tapestry พรมนะครับ ในสมัยก่อนจากประมาณช่วงศตวรรษที่ 10 เลยนะครับ แล้วก็ยาวจนถึงช่วงปัจจุบันนี้ ถ้าใครอยากซึมซับบรรยากาศประวัติศาสตร์ของเบลเยียม แนะนำให้เข้าอันนี้ ปัจจุบันวันอาทิตย์นะ ก็เนี่ยร้านจะค่อนข้างจะเงียบเหงาหน่อยนะครับ ช่วงเช้าด้วยนักท่องเที่ยวยังมาไม่เยอะ แต่ถ้ามาช่วงสายๆ ช่วงบ่าย ช่วงเย็น ยิ่งช่วงกลางคืนเนี่ย เต็มเลย เต็มเลยนะพื้นที่นี้ บริเวณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่อยากจะให้ระวังเวลามาเที่ยวกัน เพราะว่าตอนที่มาเที่ยวเนี่ยคนจะค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าเป็นช่วงสายๆบ่ายๆนักท่องเที่ยวเยอะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าสิ่งที่ตามมาจะคืออะไรนะครับ ก็ระมัดระวังกระเป๋า มีกระเป๋าสะพายก็เอามาไว้ข้างหน้ากัน มาดูตึกชุดนี้ที่อยู่ระหว่าง City Hall กับ City Museum นะครับ อันนี้สวยมาก สวยมาก ดูใหม่มากนะครับ ดูไม่เหมือนเป็นตึกเก่าเลย คือต้องบอกก่อนนะว่าที่เบลเยียมเนี่ยเขาเคยถูกบุกมาหลายรอบมาก เคยถูกทำลายหลายรอบนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกฝรั่งเศสนะครับ พวกสเปนก็เคยมาปกครอง แต่จะหนักหน่อยก็คือช่วงฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่าเขาบุกมาเนี่ยเขาทำลายหมดเลย ทำลายหมดเลยนะทั้งเมืองเลยนะครับ เกือบหมดทั้งเมืองเลย แต่ว่ามีที่เดียวที่เขา ไม่ถูกทำลายนะก็คือ City Hall อันนี้ ว่ากันว่าตอนที่เขาบุกมาทำลายนะใช้เวลาแค่ 2 วันนะครับ2 วันในการทำลาย ส่วนต่างๆของเมืองนะแต่ว่าระยะเวลาในการที่จะสร้างซ่อมแซมขึ้นมาใหม่เนี่ย4 ปี 4 ปีนะครับ นานมาก ตึกชุดด้านหน้าเนี่ยครับปัจจุบันด้านล่างก็จะเป็นพวกคาเฟ่พวกร้านอาหารร้านกาแฟพวกนี้ แล้วก็พวกสถาปัตยกรรมเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันจะเป็นคล้ายๆบาโรกนะ คล้ายๆจะเป็นบาโรกนะครับ ใช่มันคือบาโรกนะแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนบาโรกที่เราเคยเห็นทั่วไปที่เราเคยพาไปดูนะครับ อันนี้จะเรียกว่า Flemish Baroque Flemish ก็คือชื่อพวกศิลปะประเทศแถบๆนี้นะครับ มันก็จะมีความเป็นบาโรกหน่อยเพราะว่า ช่วงยุคที่เขาบูรณะหรือว่าซ่อมแซมขึ้นมาใหม่มันเป็นช่วงประมาณศตวรรษที่ 17 ช่วงปลายๆนะก็คือช่วงบาโรก นะครับ แล้วก็เขาก็เลย ใส่เติมแต่งอะไรที่มันเป็นบ่งบอกตัวตนของพื้นที่บริเวณแถบนี้ด้วยเข้าไปโอ้ลืมบอก บนยอดสุดของ City Hall นะครับ จะเห็นเป็นตุ๊กตาทองๆอยู่อันนี้ อันนี้เซนต์ไมเคิลนะครับเซนต์ไมเคิลหรือว่าเซนต์มิเชลเป็นเหมือนกับนักบุญที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าคอยปกป้อง คอยคุ้มครองเมืองบรัสเซลนะ เห็นเป็นทองๆอยู่บนยอด ด้านข้างของ City Hall โอ้หลายตึกมาก เราไม่หมด ด้านข้างของ City Hall นะครับก็จะเป็นตึก ชุดเล็กๆเหมือนกัน ข้างๆตรงกลางให้ดูตรงกลางตรงนี้ อันนี้ปัจจุบันเป็น beer museum นะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์เบียร์ด้านในก็จะเป็นบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของเบียร์ในเบลเยียมนะครับแล้วก็ด้านบนก็คือจะเห็นเป็นคนคนหนึ่งนะครับขี่ม้าอยู่ตัวทองทองอันนั้นก็คือพระเจ้าชาลส์นะครับเป็นเหมือนกับเป็นเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเป็น duchy นะ duchy เคยเป็น duchy อยู่ที่นี่ในช่วงประมาณศตวรรษที่ 18 นะครับ แล้วก็ตึกใหญ่ๆด้านข้างของ beer museum ตรงนี้ ก็คือที่ทำการธนาคารในปัจจุบันนะครับ เริ่มมากันแล้วนะนักท่องเที่ยว มาดู City Hall กันอีกรอบดีกว่านะครับ เรื่องน่าสนใจของ City Hall นะ สังเกตดูปกติ City Hall เขาจะต้องทำให้2ด้านมันสมมาตรกันใช่ไหมด้านซ้ายด้านขวามันต้องเท่ากัน แล้วก็ประตูอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าที่บรัสเซลเนี่ยสังเกตไหมด้านซ้ายกับด้านขวา มันไม่เท่ากันนะครับ ด้านนี้จะใหญ่กว่า ด้านนี้จะเล็กกว่านะครับ รู้ไหมทำไม ทายสิ หมดเวลานะครับ สาเหตุก็คือฝั่งนี้เป็นฝั่งแรกที่เขาสร้างก่อนนะครับ เมื่อก่อนจะมีแค่อันนี้ที่เดียวนะเนี่ยสังเกตจะมีประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ผ่านมาอีกช่วงหนึ่งนะครับ เขาก็ต่อเติมด้านนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นส่วนต่อเติมนะครับ เมื่อก่อนมีแค่ตรงนี้ เนี่ยสังเกตดูว่าตรงเนี้ยจะมีพวกตุ๊กตาเยอะกว่า มันจะมีถี่กว่าเหมือนกันเนี่ย นี่ เต็มเลย บางคนเคยมีคำถามนะครับว่าพวกตึกเก่าๆอย่างเงี้ยประตูเขาเล็กนะ แต่ว่าด้านในเนี่ยเข้าไปแล้วเฟอร์นิเจอร์ใหญ่อลังการมากนะครับ แต่คนสงสัยว่าประตูเล็กขนาดนี้จะขนพวกเฟอร์นิเจอร์ไปยังไงนะครับ นี่อันนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ เขากำลังจะขนฟูกที่นอนเข้าไปในตึก ชุดนี้อยู่ ก็จะมีรถขนของแล้วก็มีเนี่ยเหมือนกับเป็นสายพานเนี่ยต่อขึ้นไป ส่งผ่านหน้าต่างนะครับ ไม่ได้ส่งเข้าประตูหลักไป นี่ขึ้นไปแล้ว แล้วก็จะมีคนรอรับอยู่ด้านบนนี้นะครับ มาถึงกรุงบรัสเซลทั้งทีนะครับ มาเยี่ยมเด็กหน่อยดีกว่า ใครมาบรัสเซลก็ต้องมาที่นี่กันทุกคนนี่มาดูเด็กฉี่นะครับ อันนี้เรียกว่า Manneken Pis นะครับ ก็เป็นเหมือนกับงานประติมากรรมนะที่เป็นรูปเด็กทารก นะฮะกำลังจับจุกรูแล้วก็มีน้ำพุ่งออกมาจากจุกรูนะครับ เป็นเหมือนกับน้ำพุส่งน้ำทั่วไปนะ แต่ว่าอันนี้มันจะพิเศษกว่าอันอื่นก็คือจะเป็นรูปทรงของเด็กยืนฉี่อยู่นะ อันนี้มันก็มีตำนานเล่านะครับว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีคนพยายามจะมาวางเพลิงในกรุงบรัสเซลนะ แต่ว่าด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ย ในบ้านมันไม่มีห้องน้ำนะครับเด็กก็ตื่นมากลางดึกเพราะว่าปวดฉี่ทีนี้เห็นไฟกำลังลุกอยู่แบบนิดนึงนะกำลังจะเริ่มลุกแล้วแล้วมันเกือบจะลามไปที่อื่นแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจฉี่ใส่กองไฟนะแล้วไฟมันก็ดับพอประชาชนรู้ว่าการฉี่ครั้งนี้ของเด็กคนนี้เนี่ย เป็นการช่วยชีวิต ประชากรทั้งเมืองของบรัสเซลเนี่ย ก็เลยสร้างเป็นเหมือนกับ งานประติมากรรม น้ำพุเด็กฉี่ขึ้นมาต้องบอกก่อนนะว่า Manneken Pis อันนี้ครับมันสร้างมาประมาณหลายร้อยปีแล้วตั้งแต่ประมาณปีศตวรรษที่16นะครับแล้วก็ยาวมาจนถึงช่วงประมาณศตวรรษที่19ตลอดช่วงเวลาเนี้ยอุปสรรคขวากหนามผ่านมาเยอะมากนะครับ Manneken Pis ทั้งถูกขโมยทั้งถูกหั่นเป็นชิ้นส่วนเล็กๆทั้งถูกเอาไปทิ้งแม่น้ำนะครับจนมาช่วงประมาณปี 1900 กว่าเนี่ยทางเมืองบรัสเซลเขาก็ตัดสินใจเอาของจริงไปจัดแสดงอยู่ใน City Museum ที่อยู่ตรงข้าม Town Hall ตรงจัตุรัสกรองพลัสนะครับ ปัจจุบันก็เป็นของจำลองขึ้นมาที่เอามาทดแทนของเดิม original นะครับ ด้วยความที่เด็กคนนี้นะครับ Manneken Pis ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายร้อยปีนะครับเป็นสัญลักษณ์ของชาวเมืองบรัสเซลปัจจุบันนี้ก็เลยเหมือนกับกลายเป็นไอคอนหรือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่เวลาคนมาบรัสเซลเวลาคนนึกถึงบรัสเซลก็ต้องนึกถึงเด็กฉี่นะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของพวกร้านค้าต่างๆที่ไม่ว่าจะขายพวก วัฟเฟิล chocolate หรือว่าอาหารต่างๆนะครับก็จะนิยมใช้ Manneken Pis เนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ของร้านเป็นตัวดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับ เด็กฉี่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนชุดในตามเทศกาลสำคัญสำคัญต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาผู้นำ ที่สำคัญสำคัญมาเยือนบรัสเซลนะเขาก็จะเป็นธรรมเนียมนะครับว่าต้องตัดชุดให้ Manneken Pis เนี่ยมาใส่ตามเทศกาลตามวาระต่างๆนะครับที่สำคัญสำคัญของบรัสเซล ปัจจุบันเวลา 9 โมงนะครับ ก็นี่มีเจ้าหน้าที่มา กำลังจะเตรียมเปลี่ยนชุด ของ Manneken Pis แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นชุดอะไรนะครับวันนี้ จบเลยเด็กฉี่หมดแล้วนะครับ ฉี่ไม่ปิดแล้ว เราเล่นเขาปิดน้ำนะครับเพราะว่าจะเตรียมเปลี่ยนชุดให้น้องคนนี้ เตรียมเปลี่ยนชุดให้น้อง เห็นเป็นสีชมพูนะครับมันไม่ใช่น้ำผ้าเช็ดมือ
โอ้ยมีหมวกด้วย
มีหมวกด้วย
เราถ่ายอยู่วะ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะชุดที่เตรียมมาต้องห่อกระดาษอย่างดีเลยนะครับเหมือนกับเขาเตรียมมาเพื่อที่จะเอามาใส่น้องคนนี้โดยเฉพาะ
ส่งไปซักแห้ง
มาแล้วเริ่มแล้ว เอากระเป๋าผ้าคล้องคอนะครับ กางเกง ดำกางเกงดำนะครับ เตรียมเสื้อแล้ว เสื้อขาว เหมือนกับเป็นเสื้อพื้นเมืองของอะไรก็ไม่รู้นะครับ โป๊มาตั้งนาน มีเสื้อใส่แล้วนะไอ้หนู
Sécurité
เรียบร้อย มีเสื้อผ้าใส่แล้วนะเจ้าหนู ไม่ต้องยืนฉี่แบบหนาวๆอีกแล้วนะครับ สำหรับชุดวันนี้นะครับ ก็เป็นธีมวันชาติของประเทศสวีเดน ปัจจุบันก็คือวันที่ 6 มิถุนายน ปีนี้ก็คือวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ เป็นวันชาติของสวีเดน ฉีกและ ฉี่แบบมีคลาสนะ ใส่ชุดสวยๆฉี่ คุณลุงเอาสักแชะไหม นี่ หนึ่งแชะ ในบรัสเซลส์นะครับ ตามซอกซอยเนี่ย ถ้าใครอยากกินวาฟเฟิลเนี่ยไม่ต้องหาเลย เดินไปที่ไหนก็มีนะครับ เลือกได้เลยร้านไหนก็ได้ อร่อยทุกร้านนะครับ มีร้านนี้ ร้านตรงนั้นก็มี ตรงข้ามร้านตรงนั้นก็มี ทุกๆประมาณ 2-3 นาทีอ่ะ มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกร้าน chocolate ร้านวาฟเฟิลนะครับ อันนี้จะอยู่ข้างๆกับเด็กฉี่นะ Manneken Pis ถ้าพูดถึงสินค้าที่มีชื่อเสียงของเบลเยียมนะครับ ในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องพูดถึง Tapestry นะ Tapestry ที่เราเคยพาไปดูใน museum ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในวัง อยู่ในแกลเลอรี่ต่างๆนะครับ ในยุโรปเนี่ย ก็จะมีพวก Tapestry ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นพรมนะครับ ที่ไม่ได้เอาไว้ที่พื้นนะ แต่ว่าแขวนเอาไว้ตามผนังนะครับ ซึ่งการใช้งานหลักของ Tapestry ในสมัยก่อนนะครับ ก็คือแทนที่จะเป็นผนังโล่งๆนะ เขาก็จะเอา Tapestry อันเนี้ยเอาไปแขวนแนบกับผนังนะครับ เพื่ออาจจะป้องกันความหนาวด้วยหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือความสวยงามนะครับ นี่ สวยมาก ผืนนี้เบาๆนะครับ 1,148 ยูโร 4-5 หมื่น มีเต็มเลยมีหลายแบบมากนะครับ สมัยใหม่ก็มี พามาดูอีกหนึ่งชาวแก๊งนะครับ ชาวแก๊งเด็กฉี่ เมื่อกี้พาไปดูManneken Pis นะครับ เป็นเด็กผู้ชาย นี่พามาดูเด็กผู้หญิงนั่งฉี่บ้าง เด็กคนนี้ชื่อเจเน็กพิสนะครับ เป็นเหมือนกับ Manneken Pis เลย แต่ว่าอันนี้เป็นเด็กผู้หญิง นี่เป็นเด็กนั่งฉี่ เขาจะอยู่ในซอยที่เป็นร้านเบียร์ตรงนี้ นี่ เด็กมาดูเด็กฉี่กันเต็มเลย ถ้าใครอยากจะลอง test เบียร์นะครับ แนะนำให้เข้ามาซอยนี้ มันจะเรียกว่า Delirium Village นะครับ Delirium ก็คือแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่เขาขายเบียร์ เป็นแบรนด์ประจำประเทศของเบลเยียมเลยนะครับ ลักษณะก็คือเป็นเหมือนกับเป็นช้างนะ โลโก้เขาจะเป็นช้างสีชมพูเนี่ยนะครับ แล้วก็ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือ ถ้าใครอยาก test เบียร์เขาก็จะมีเซตเมนูให้สั่งเป็นเซต test เบียร์นะครับ ก็จะมีเบียร์แก้วเล็กๆหลายอย่างมากประมาณแบบ 6 7 8 แก้วเลย ใส่ถาดยาวๆมานะครับ มีหลายสีเลยสีเขียว สีดำสีเหลือง สีขาวประมาณพวกนี้เยอะมาก แล้วก็ในร้านเนี่ยจะมีเบียร์ให้เลือกหลายสิบชนิดนะครับ เป็นเบียร์เบลเยียมทั้งหมดเลยนะดื่มทั้งวันก็ไม่หมดบอกเลย นี่อันนี้ก็เป็นเซต test เบียร์ของเขาก็จะมาเป็นถาดอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเบียร์หลายอย่างเป็นแก้วเล็กๆนะครับ ดื่มประมาณ 3-4 อึกก็หมดละ เซตหนึ่ง30 ยูโรนะครับประมาณ